สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมสวนพี่อมรค่ะ สวนนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ แล้วก็ปลูกผักนานาชนิดนะคะ มีทั้งผักไทย แล้วก็ของยุโรปก็มีค่ะ พี่เขาปลูกผสมผสานออกมาได้ดีมากค่ะ แต่ที่แน่ๆ พี่เขาเน้นพริกนะคะ ปลูกพริกได้สวยมากค่ะ ต่อเลยพี่เขาบอกว่าปลูกนิดเดียว นิดเดียวของพี่เขานะคะสำหรับนุ่นถือว่าเยอะค่ะ ดูสีของใบ ดูความอุดมความใหญ่นะคะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าธาตุสารอาหารของฟักทองของดินนะคะของดิน คือว่าอุดมสมบูรณ์มาก ถึงทำให้ใบฟักทองเขาแบบแผ่ขยายได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่ติดลูกแล้วจ้า เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะจ๊ะ ดูท่าทางจะเป็นฟักทองที่มันมากเลยนะ ดูสีก็รู้นะจ๊ะ ฟักทองไทยนะคะเพื่อนๆจ๋า ฟักทองไทย พี่เขาใช้เวลาว่างปลูก เฉพาะช่วงเย็นหลังเลิกงาน แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ นี่ก็คือมุมผักแป้นนะจ๊ะ และก็นี่ก็คือถั่วลันเตา ปลูกไม่ได้มากอะไรนะคะ หย่อมละนิดหย่อมละนิด ปลูกแค่พอกินค่ะ เหลือกินแบ่งปัน เหลือแบ่งปันใครอยากจะซื้อก็ซื้อนะคะ แต่มาเก็บเองจ้า สะออนต้นฟักดงฟักทองดงนี้มากนะคะ ว่าเห็นของพี่บุตรสวยของทางนี้ก็สวยเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นเชิงผสมผสานนะคะ ไม่ให้พื้นดินว่างเปล่านะคะ ก็จะมีแซมกระเทียมป่านะจ๊ะ แล้วก็โหระพานิดนึงนะคะอันนี้ก็มะเขือเทศแล้วก็พริกนะคะ พริกนี่ขาดไม่ได้เลยมีแซมตลอดนะจ๊ะ ผักแป้นนี่ปลูกครั้งเดียวนะคะ เราก็ตัดเขาเวลาจะกินเราก็ตัดเขาปีหน้าเขาไม่ตายนะคะ เขาอยู่รอดได้ยันหมดหน้าน้ำแข็ง เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่คือถั่วจ้า ถั่วไม่ต้องทำห้างให้เขานะคะ ไม่ต้องนั่งร้านให้เขา คือเอาไว้อย่างนี้มันเป็นถั่วพุ่มนะคะ ถั่วพุ่ม มีแบบเลื้อยก็มีจ้ะ พี่เขาปลูกหลายชนิดนะ ก็ไม่ได้มากเลยนะคะ หย่อมหนึ่ง แต่หย่อมหนึ่งเนี่ย เวลาออกมานี่ก็กินแทบไม่ทันจ้า ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น มันฝรั่งนะจ๊ะ ขาดไม่ได้เลย นิดนึงก็ต้องปลูกนะจ๊ะ เห็น บ้านปลูกผักอยู่ตรงนี้อยู่นี่จ้า เดินเข้าไปดูกันว่าพี่เขาปลูกอะไร โอ้ยแม่เจ้า ปลูกได้สวยมาก อะไรจะขนาดนี้ พริกจ้า เพื่อนๆจ๋าพริก ดู นี่ขนาดปลูกในกระถางนะคะ ไม่ได้ลงดินเพื่อนๆ แล้วก็มีโหระพา ใบแมงลัก ฝั่งนู้นนะคะ โหระพา ใบแมงลัก กะเพรา นะ เหลือกินเหลือใช้เลยจ้า นี่จ้ะ พริกทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ กี่ร้อยต้นเนี่ย ถ้าสุกแล้วเป็นลูกเป็นผลแล้วนุ่นว่า เฉพาะตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเก็บได้ไม่ต่ำกว่า 30 โลจ้ะ คิดว่านะคะ ดูความดกของแต่ละต้น ต้นหนึ่งก็น่าจะมีอยู่แล้วนะคะ 5 ขีด 5-6 ขีดไม่ต่ำนะ คือไม่ ยังต่ำ ยังต่ำ ปลูกพริกได้สวยมากนะคะ อย่างสวนที่แล้วคือสวนพี่บุตรนะคะ นั่นว่าปลูกสวยมากแล้ว ทางนี้ปลูกสวยไม่แพ้กับสวนพี่บุตรเลยค่ะ ดกมากนะคะ ใครสนใจทัก มาได้นะคะ ทักมาทางเพจก็ได้จ้ะ หรือใครที่รู้จักพี่บุตรกับพี่อมรนะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่ๆเขายินดีแบ่งปันจ้า ให้เอาน้องๆไปเลี้ยงที่บ้านต่อ กระถางละ 120 โคนค่ะ มีเยอะก็สามารถแบ่งปันได้นะจ๊ะ ก็คือว่าก็ได้ค่าปุ๋ย ค่าเลี้ยงดู น้องๆเขา ถ้าเป็นเราก็ค่าน้ำนมนะจ๊ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก ปลูกพริกได้ดีมากค่ะ ไม่มีเพี้ยนะคะ ไม่มีใบหงิกใบงอ ถามว่ามีไหม มันก็มีนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรค่ะ มาดูหลังนี้นะคะ หลังนี้หลังน้อย แต่ก็ ผลงานไม่ได้น้อยเลยนะคะ นี่คือพริกหยวก และส่วนด้านนี้เป็น มะเขือเทศหลากหลายสายพันธุ์จ้า มะเขือเทศมีทั้งตำกับส้มตำแล้วก็ มีทั้งมะเขือเทศใส่สลัด แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเรานะทั้งนั้นล่ะค่ะว่าเราจะเอาไปทำอะไรเอาไปผัดก็ได้ ใครจะว่าอะไร ปลูกเองกินเอง หวานนะคะเพื่อนๆหวาน แล้วก็ มีความสุขด้วยค่ะเวลาได้ทำนะ พริกอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆพริกอีกแล้ว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแตงกวาจ้ะ เยอะนะคะแตงกวาติดลูกหลายลูกมากค่ะดู แล้วก็มี2สายพันธุ์นะคะพันธุ์ อะไรนะออกซีดๆหน่อยพันธุ์นี้นุ้ยไม่ค่อยรู้จักนะคะแล้วก็ยังไม่เคยกินเลยยังไม่เคยชิมแต่พันธุ์ออกเขียวๆเขียวค้ำๆหน่อยเคยกินค่ะ ก็แตงกวาของฝรั่งเนี่ยละจ้ะ มีก็พอประมาณนะคะก็พอได้เก็บกินนะพอได้มีอะไรทำนะคะ แต่เท่าที่เห็นนี่ก็ถือว่าโอ้โห ถ้าบอกใช้เวลาหลังเลิกงานนี่ ยอมใจจริงๆค่ะปลูกเยอะขนาดนี้นี่ คือ หลังเลิกงาน 2-3 ชั่วโมงนี่น่าจะดูแลไม่หมดนะคะ เพราะพริกแต่ละต้นนะคะ เราจะต้องมาแบบช่วงที่เขาโต โตขึ้นมานิดนึงอ่ะเราต้องมาเด็ดช่อแล้วก็มาแต่งช่อให้เขาด้วยค่ะเขาจะได้ออกมาเป็นพุ่มต้นใหญ่สวยนะคะ นี่จ้ะดู โอ้ยติดเม็ด ติดลูกเยอะมากอันนี้อะไรเนี่ยพริกม่วง พี่เขาบอกว่าเผ็ดนะคะเผ็ดกว่าพริกขี้หนูแดงจินดาอีกนะจ๊ะแล้วก็พริกแดงจินดา เผ็ดกว่านะจ๊ะมีดอกไม้แซมนิดหน่อยดอกนี้เขาบอกว่า ไล่แมลงได้ดีจ้ะแต่ถ้าถามว่าได้ดีไหมก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะช่วยได้ ส่วนหนึ่งช่วยได้ส่วนหนึ่ง ก็ไม่ใช่ว่าแมลงจะหนีไปนะคะก็มีมาบ้างแต่น้อยหน่อยนะคะ นี่จ้ะนี่เป็นมุมทิ้งพวกอะไรนะคะ พวกดินเก่าหรือพวกตัดหญ้าอะไรงี้พี่เขาก็ยังเอาเมล็ดฟักทองมาหว่านขึ้นเฉยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ก็ปลูกพี่เขาปลูกพอกินนะคะแล้วก็ใช้เวลาว่าง หลังเลิกงานแล้วก็มีอะไรทำช่วงหน้าร้อนนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือความสวยงามต้องมีค่ะประดับนะ สวยค่ะ ต้องมีนะคะ ต้องมี แล้วก็จัดมุมได้ดีด้วยค่ะ อันนี้ก็หย่อมอีกหย่อมหนึ่งนะคะ เป็นอันนี้ เป็นสวนหย่อมหลังบ้านนะ บ้านพี่เขา มีที่เยอะมากค่ะ แต่ว่าฝรั่งเขาจะเน้นนะคะ ชาวต่างชาติเขาจะเน้นสนามหญ้า ถ้าเกิดจะทำสวนหย่อมดอกไม้ สวนหย่อม สำหรับปลูกผัก คือเราต้องจัดให้เป็นที่และเป็นระเบียบ แล้วก็มองแล้วไม่เกะกะเลอะเทอะ ตา ไม่ใช่ว่าบ้านเราจะมองว่า สวยสำหรับบ้านเราบ้านเดียวนะคะ ที่นี่ถ้าเกิดว่าข้างบ้านเขามองดูแล้วไม่โอเค เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ เดินมาบอกเราได้ว่าทำให้วิสัยทัศน์บ้านเขาดูไม่สวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องนึกถึงข้างบ้านด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า นึกอยากจะทำอะไรก็ทำ เน้นมันต้องสวยด้วย แล้วก็อาหารหูอาหารตา นะคะ แล้วก็สุขภาพก็คือได้มาพรวนดิน ได้มาตัด กิ่งนะคะของเขาอะไรประมาณนี้นะ นี่จ้ะ ฝั่งนู้นพริกนะคะ พริกนะ พริกทั้งนั้นจ้า แม่เจ้าปลูก สวยสวยมากค่ะ มาดูฝั่งนี้กันหน่อย ฝั่งนี้ก็ผลไม้นะจ๊ะ ผลไม้ วิตามิน เยอะมากนะคะ ลูกอันนี้ แต่จำชื่อเป็นภาษา ของคนที่นี่ไม่ได้แล้วนะ ลูกอันนี้อร่อย คือเวลาเรากินเข้า เรากัดเข้าไปเนี่ย คือมันจะหอมติด คือ เด้งไปที่จมูกเลยอะค่ะ มันเป็นความหอม มาเจอลูกนี้กันหน่อย ถ้าเป็นนุ่นๆก็จะคิดว่าลูกตะขบนะคะ ลูกตะขบ ใกล้สุกแล้วจ้า สีคล้ำ ถ้าสุกแล้วเขาจะคล้ำและดำกว่านี้นะคะ อันนั้นก็จะหวานเลย แบบประมาณนี้นะ โอ๊ย อุ๊ย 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 ต้น เขาเรียกอะไร หมามุ้ยนะคะ หมามุ้ย อย่าได้เข้าไปใกล้เลยนะคะ นิดเดียวก็ ทรมานค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า นี่ เขาใกล้สุกแล้วนะ เขาใกล้สุกแล้ว นี่ อันนี้ยังไม่เต็มที่นะ อันนี้ยังไม่เต็มที่ เขาเริ่มจะ แต่ยังไม่เต็มที่นะคะ นี่จ้ะ แค่นี้ก็หวาน กรอบอร่อยแล้วจ้า วิตามินก็ไม่ต่างอะไรตะขบบ้านเรานะคะ มาดูต้นที่ยังไม่สุกนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เขียวปีนะคะ ต้นที่ยังไม่สุก ไอ้ลูกที่ยังไม่สุกนี่ก็ส่วนมากก็จะนิยมเอาน้ำปลามา พริกป่นมา ชูรสมะนาวนิดนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าเหยาะหน่อยนะคะ คนเลยค่ะ แซ่บนะคะ ข้างบ้านก็จะมีทั้งสวนหย่อมดอกไม้ นะคะ จัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ไม่รกหน้าเดินนะคะ จัดสวนนี่มีมุมนั่งเล่น จิบกาแฟ มีมุม สามารถเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขนาดนุ่นมานุ่นเห็นนี่นุ่นยังต้องขอ ถ่ายทำเลยค่ะ อดใจไม่ไหวนะคะ เนี่ยดงพริกทั้งนั้นจ้ะ ดงพริกทั้งนั้นเลยนะคะ เท่าที่เห็นที่ถ่ายทำมานี่ น่าจะเก็บได้ไม่ต่ำกว่า50โลแล้วมั้งคะเนี่ย ไม่ต่ำนะคะ ไม่ต่ำ ปลูกได้ดี ปลูกได้เก่งมาก สวยๆทุกต้นเลยค่ะ และปลูกได้ดกมากค่ะ ที่เห็นนี่ก็จะรอบหลังบ้านแล้วนะคะ มีแต่พริกทั้งนั้นเลยค่ะ ของเรานี่จะปลูกกว่าจะปลูกได้ทีละต้น2ต้นนี้ทำไมมันยากเหลือเกินนะคะ ในเมืองนะคะ เพี้ยก็ลงดีดีนะคะ พอช่วงหน้าหนาวช่วงหนาวๆฝนๆนะคะ เพี้ยเขียวๆนะคะ ไม่ใช่เพี้ยแป้งนะ ออกเขียวๆมาดีมากเลยค่ะ นี่จ้ะ เรามาเดินดูข้างๆบ้านหน่อยนะจ๊ะ ชมดอกไม้ นะ ดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเขา นะคะ นี่จ้า ดอกอะไรเนี่ย สวยดีค่ะ เวลาเขาอยู่กันเป็นกลุ่มนะ ไม่พ้นอีกแล้วจ้า ไม่พ้นอีกแล้ว ต้นพริกจ้าต้นพริก สวยมากจ้ะเพื่อนๆ เยอะมาก อลังการงานสร้าง ยอมใจพี่เขาเลยนะคะ เอาเวลาที่ไหนทำเนี่ย เยอะมาก นี่ขนาดบอกว่า ไม่ได้ปลูกอะไรมากนะคะ ปีนี้ ไม่ได้ปลูกอะไรมาก นี่ถ้าเกิดบอกว่ามีเวลาปลูกนี่จะขนาดไหนนะคะ เยอะมากจ้า แต่ละต้นนี่ดกๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะมีบ้างใบเหลืองแต่น้อยมากค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด ยังไปต่อได้เรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ ยังไงคลิปนี้นุ่นก็ขอเอา มาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ดูแล้วมันจะยาวไปหน่อยนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ